<laughs> ใช่พี่อ้ำไว้นะคะ ได้โปรดค่าพี่อ้ำด้วยค่ะทุกคน <laughs> มีแต่คนลุมพี่อ้ำนะพี่อ้ำบอกว่าจะเชือดให้ดู อ้าวเมื่อกี้มันฉายคุณอ้ำ <laughs> คิวเยอะนะคะคิวเยอะ ช่วยกันช่วยพี่เป็นหูเป็นตาด้วยนะ เบอร์1 PS 0 CP เบอร์2 24แพนกู้เบอร์13น้องโอมนะคะเบอร์5ลูกป๊าป๊าเบอร์6คิมซังเบอร์7 CP บอลบอลลี่ เบอร์8ดีจียิงไก่เบอร์9น้องบูมเบอร์11พี่โหดน้องดีมนะเบอร์13พี่อ้ำยังอยู่ในเครื่องบินเลยค่ะเบอร์14สไตลิสต์เบอร์15น้องดิว เบอร์18ลาลาบายเหรอ ลาลาบายแอนลาลาบายอะไรเนี่ย เบอร์21น้องบอลเบอร์23ยิงคมนะคะเบอร์24นายเอก2คนโหดนะคะมาพร้อมกันเบอร์25แน็กนะคะเบอร์28สิทธิ์ดอนนะคะ สิทธิ์ดอนสิทธิ์โดนไม่รู้ถามไม่ยอมบอกอ่ะ <laughs> เบอร์29 KP ปั้นฮอต ปันฮอตเหรอ เบอร์45 SP พิกนะคะ เอ้ยปิ๊กสิปิ๊กปิ๊กปิ๊กเขาเคยบอกเบอร์46ฟิลนะคะ KT ฟิลเบอร์47หมอหมีอ๋อชื่อนี้มันเขียนเห็นอีกอย่างหนึ่ง หมอหมี เบอร์48น้องโฟกค่ะมาดูกัน ใครจะกระตืบใคร <laughs> เตะโป๊กกองแตกไอ้โฟก <laughs> มาดูกัน เราเองเราเบอร์ไหนครับผม คิวเยอะนะทุกคนคิวเยอะ นั่งจิบน้ำชาก่อนนะคะ ที่เราต้องเอาคิวเยอะเพราะว่าเรากันอัพพิกค่าได้อีกแล้วนะ กันคนแบบแอบจนเอาโบย่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนั้นด้วยเราก็อยากให้เล่นกิจกรรมนะ ฉายใครคนนั้นก็เต้นละดูสิ ฉายคนนี้เขาจะเต้นไหมเนี่ยฉายโอมเนี่ยโอมบอก ไม่ได้ดู <laughs> ลูกป้าป๋า คิมซัง บัลลี่ตายไปแล้วนะ ยิงไก่ น้องบูม ใส่โม่งมาเลยกลัวคนจำได้เหรอ <laughs> น้องอ้ำคนสวยนะครับ ใส่ชุดหมาจิ้งจอกนะทุกคนพยายามยิงให้เข้าหัวนะเพราะพี่ไม่มีชุดนี้ <laughs> <laughs> มันเกี่ยวไหม <laughs> พี่ให้ความเร็ว125นะคะ จะได้วิ่งไม่ช้าเกินไปนะ ลันระบาย เรียกน้องแอนแล้วกัน เอ้ยบอลฆ่าคิมซังได้นะ ยิงคม ชื่อแน็ก ทุกคนนะมีปืนแล้วคนนี้ยังสิดดอนยังไม่มี มีแต่กระเป๋าเหรอ อ๋อหรือมันพกได้นี่หว่าลืมไป มีแล้ว เฮ้ยหมอหมี่ชุดสวยนะครับ อ้าวพลิกตายเฉย ใครฆ่านะมองไม่ทัน บูมฆ่าอีกแล้วเหรอ บูมฆ่าน้องดิว บูมอยู่ไหนวะเนี่ย ชื่อบูมอยู่ไหนเนี่ย นี่ ตอนนี้พี่จะฉายพี่อ้ำไว้นะคะ ทุกคนจะได้รู้พิกัดพี่อ้ำนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้พี่อ้ำอยู่เลยค่ายกักกันมานิดนึง พี่อ้ำบอกมาสิจะเชื่อได้ดู ปรากฏว่ายิงมาโป้งๆนะ เลือดลดทำไมเนี่ย ไปทำอะไรมา
กระโดดตกตึก
ตกตึก ไม่มีใครทำร้ายเธอนะ เธอฆ่าตัวเองนะ เธอทำร้ายตัวเองนะ แทนกู๊ดฆ่าไปได้หนึ่ง ส่งหัวใจด้วยจิ้มใส่จอนะครับ อ้าวโดนอีก <laughs> จะตายแล้วส่งหัวใจปุ๊บโดนหลัง นั่นไง บูมเก็บ <laughs> โอ้ยบูมเพื่อนอุตส่าห์เต้น เฮ้ยข้างหน้ามีคน โอ้ยบูมมาแล้ว อ้าวยิงหัวโอมทีเดียวเลยอะ เอ้ย HF ยิงกันเองแล้วครับ <laughs> บูมนี่3คิวแล้วนะ น่าจะมากสุด ใช่มากสุด ที่3คิว ตอนนี้เหลือ16คน อ้าวยิงไก่ตาย เฮ้ยโฟกยิง เฮ้ยโฟกขึ้นมาแล้ว เฮ้ยบอลก็ได้2นะ น้องฟิวแอบอยู่นะ วันนี้เอาคิวนะคะผม อย่าใช้ไอวอลนะ เดี๋ยวเห็นใครใช้ไอวอลอย่าลืมบอกนะ เอ้ยบูมฆ่าได้อีกแล้วอ่ะ ยิงพี่ ยิงทั้งพี่ทั้งน้องเลยอะน่ะ ฆ่าทั้งน้องดีมน้องดิวเลย แล้วนายเอกอยู่ไหนเนี่ย นายเอกอยู่นี่นะครับ โอ้ น่าจะเจอใครโดนปะทะกับใครมานะ เพราะปั๊มเลือดอยู่นะ หรือว่าตกตึกแบบพี่อ้ำอีก <laughs> เอาเฮ้ย คุณอ้ำฆ่าบูม <laughs> คุณอ้ำฆ่าบูมในที่สุด คุณอ้ำก็แก้แค้นบูมได้แล้วนะบูม มันเป็นความแค้นสะสมมาเนิ่นนาน <laughs> จะบอกว่าตอนนี้คิวสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่บูมนะคะ 4 คิวนะ วันนี้เราเอาคิวสูงสุดนะคะ ตอนนี้พี่อ้ำจะเข้ามาในวงแล้วนะ ตายลิกก็ยังไม่ได้ฆ่าใครนะคะ ยิงคมยังไม่ได้นะ นายเอกได้ไป1คิว สิทธิ์ดอน2คิว ปันฮอตนี่ได้ ไม่ได้คิวนะยังไม่ได้คิวน้องฟิวก็ยังไม่ได้คิวตอนนี้น่าจะตายหมอกแล้วเนี่ยสงสัยหลุดนะครับเหลือ8คนสุดท้ายค่ะตอนนี้ต้องมาลุ้นแล้วว่าใครจะนำ เฮ้ยยิงคน เฮ้ยฆ่าไปอ้าวคนนั้นตะกี้ตายนะครับ ตายเพราะหมอก เฮ้ย ตอนนี้มีคนละ1คิวหมดเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ว่าแบบบูมมีสิทธิ์ได้เยอะมากอ่ะ ไปดูที่พี่อ้ำต่อ เฮ้ยเราจะไปดูพี่อ้ำพี่อ้ำอยู่ที่ไม่ปลอดภัยเลย ตอนนี้เหลือ5คนสุดท้าย ยิงคมนายเอกอยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วก็โฟกเข้ามากลางกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะดูว่าใครจะตายหมอกดีกว่า แตกแล้ว <laughs> สิทธิ์ดอนใช่ไหมโดนเก็บไปซะได้เฮ้ยอย่าฆ่าพี่อ้ำ <laughs> มาโชว์มาดูพี่อ้ำกัน เฮ้ยพี่อ้ำเข้าหัว เฮ้ยพี่อ้ำจะได้มากกว่า4คิวไหมอันนี้พี่อ้ำจะต้องไปแบบ ไปจัดการเอาโฟกฆ่านายเอกไปแล้วนะต้องลุ้นแล้วใครจะทำ4แต้มได้บ้าง ยิงคมเจอใครเจอโฟกใช่ไหม โอ้ยโฟกพันยาแล้ว อ่ะ เฮ้ยเราเห็นสาวผู้สาวกระโดดมาแวบๆมาแจมนะครับเลือดจะหมด เลือดจะหมดเองนะ เฮ้ยวงสุดท้ายอยู่ตรงนู้นแน่ อ้าวโฟกเจอพี่อ้ำ ยังไง เฮ้ยโฟกเลือดจะหมด พี่อ้ำเก็บโฟกได้ ถ้าพี่อ้ำเก็บยิงคมได้จะต้องไป1-1กับบูมนะ เอาแล้วเอาแล้ว พี่อ้ำโดนยิงคมฆ่าเลยนะครับ สรุป โอ้โหคุณอ้ำได้3คิวอ่ะบูมได้4คิวอ่ะบอลได้3คิว